How to เริ่มใช้สกินแคร์สำหรับมือใหม่ อังเชื่อว่ายังมีเพื่อนๆหลายคนที่ยังไม่เคยใช้สกินแคร์เลยใช่ไหม แล้วเราก็แบบ เอ้ย เราฉันจะเริ่มจากอะไรดี จริงๆแล้วหลักๆของสกินแคร์มีแค่ 3 อย่างด้วยกันนะ มีแค่ 3 สิ่งที่เพื่อนๆควรจะเริ่มใช้ หลักๆเนี่ยจะมีแค่ 3 อย่างนะทุกคน อันนี้สามารถเอาไปใช้ได้เลย อันดับแรกก็คือ คลีนเซอร์ 2 คือ มอยส์เจอไรเซอร์ และ 3 คือ sunscreen แค่นี้เลย อันนี้เป็นแบบสิ่ง basic ที่ทุกคนควรจะใช้ ทีเนี้ยมันก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะ อย่างเช่น เราก็ต้องรู้จักสภาพผิวเราก่อนว่าเราเป็นผิวแบบไหน อย่างเช่น ผิวมัน ผิวแห้ง ผิวแพ้ง่าย ผิวเป็นสิวง่ายอะไรเงี้ย ก็คือต้องรู้จักสภาพผิวตัวเองก่อน แล้วก็เลือกทั้ง 3 อย่างเนี้ยให้มันเหมาะกับสภาพผิวเรา คือข้อดีของช่วงเนี้ยคือมันมีแบรนด์ให้เราเลือกแบบเยอะมากๆ แล้วก็ product หลากหลายมากๆที่ตอบโจทย์ในแต่ละสภาพผิว ดังนั้นก็รู้จักสภาพผิวตัวเองก่อนเนาะ แล้วก็เลือก product ที่เหมาะกับสภาพผิวตัวเองค่ะ แต่อย่างไรก็ตามอย่าลืมนะว่าผิวแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน ดังนั้นตัวที่อังบอกว่าดี หรือว่าตัวที่เพื่อนบอกว่าดี เราใช้อาจจะไม่ดีก็ได้ ก็ต้องหมั่นคอยสังเกตผิวตัวเองหลังจากใช้สกินแคร์ต่างๆด้วยค่ะ แล้วก็ทิปอีกนิดนึงนะว่าเวลาที่จะเริ่มใช้อ่ะ ถ้าสมมติว่าเราจะใช้ครีมหลายตัว ควรจะค่อยๆ add มาทีละตัว ไม่ควรใช้ทีเดียวแบบ 10 ตัวอะไรเงี้ย เพราะว่าเราจะไม่รู้แล้วว่าถ้าเกิดมันแพ้ขึ้นมาเราแพ้จากสกินแคร์ตัวไหนค่ะ